ฟาร์มหนูนาโชคชัย สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิพามาชมฟาร์มกันนะคะ อันนี้คือลักษณะของบ่อที่เลี้ยงหนูนาจ้ะ สิเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวสิให้เบิ่งว่าในบ่อเป็นจั่งใด นี่จ้ะ เฮาก็สิเฮ็ดหม้องนอนให้เขานะจ๊ะ นี่ก็บ่ออาหารที่ใส่น้ำจ้ะ สำหรับอาหารที่ใส่เลี้ยงนะจ๊ะ ก็สิมีฮำข้าวปลาย พวกหญ้า หรือบักถั่ว หรือเปลือกผลไม้ เปลือกแตงโมจั่งซี้นะจ๊ะ ก็สิส่วนมากก็สิใส่แบบนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งรอบๆ กันเลยเด้อจ้ะ ตอนนี้ฟาร์มหนูนาโชคชัยกำลังขยายบ่อนะจ๊ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่ง ก็สิเป็นลักษณะนี้นะจ๊ะ ข้างในก็คือเมื่อกี้แหละจ้ะ บ่ได้แตกต่างกัน นี่จ้ะ อันนี้เกือบ 100% แล้วจ้ะ จักหน่อยก็สิได้ขยายมาใส่หม่องนี้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแบบท่อเนาะจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นแบบท่อจ้ะ เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งข้างใน นี่จ้ะ ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันจ้ะ อันนี้ก็คอกหนูจ้ะ บ่อเริ่มต้นของฟาร์มหนูนาโชคชัย แรกๆ ก็สิมีประมาณหกเจ็ดบ่อจ้ะ นี่จ้ะ ถ้าใผสนใจก็เข้ามาชมได้ อยู่บ้านหนองศาลาโนนสว่างจ้ะ ตำบลน้ำมะเฟือง อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู หรือเฟซบุ๊กฟาร์มหนูนาโชคชัย สามารถติดต่อผ่านตรงนั้นได้เนาะจ้ะ สำหรับไผที่สิเข้ามาบ่รู้จักเส้นทาง หรือโทรเบอร์ 0851819264 ไผสนใจก็เข้ามาเยี่ยมชมเด้อจ้ะ